สวัสดีครับอยู่กับผมไคโตะคุรุบะหรือคุรุบะไคโตะจากรายการพีรวัฒน์นะครับตอนนี้ผมก็จะมา เล่น Minecraft นะครับ อันนี้เป็น map เอาชีวิตรอดนะครับของผมเอง นะครับ ที่เล่นกับน้องมาร์คเขานะครับ แต่แล้วซึ่ง map เอ่อ map ที่ผมเอาลง YouTube ไปนะครับ ก็น้องมาร์คเขาได้ลบไปแล้วนะครับ เพื่อไม่ให้เกิด เหตุการณ์ซ้ำสองผมก็เลยทำเป็น map ของผมเองนะครับ ก็ วันนี้ผมก็ไม่ได้มาเอาชีวิตรอดให้ดูนะครับ ก็ ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ เพราะว่าช่วงนั้น
แล้วแล้วตอนนี้จะมีไหมอ่ะจะเป็นรูปแบบนี้อ่ะ
กำลังติดงานอยู่นะครับ
ในหลวงอ่ะ
นี่นะครับ อันนี้เป็นบ้านผม เดี๋ยวจะพาชมบ้านผมก่อนนะครับ แล้วก็จะมา ให้ดูอีกทีนึงนะว่าเป็นยังไง อันนี้เป็นบ้านผมนะ มีสระน้ำ นี่นะครับ บ้านผมก็จะประมาณนี้นะครับ
ไม่บังอาจนักเลยเพคะ
ก็ขึ้น ขึ้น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 
ไม่รู้ว่าจะมีหลวง
อย่างนี้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นห้องนอนนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็น แล้วตรงนี้ก็จะเป็นระเบียงนะครับ นี่นะครับ เป็นระเบียง แล้วตรงนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำของผมเอง หรืออองเชงนั่นแหละครับ นะ นะมีกระจกคุมอยู่ นะบ้านของผมก็จะประมาณนี้ นะเป็นบ้านริมทะเล แต่มันก็ไม่เชิงริมทะเลอะไรขนาดนั้น ผมว่ามันกลายเป็นบ้านโมเดิร์นแล้วแหละ นะ อันนี้ก็จะเป็นห้อง enchant อันนี้เป็นที่อัปเดตนะครับ
อยากให้มีนี้ต่อต่อต่อไปไหมยาย
นะครับนี่ก็เป็นบ้านน้องมาร์คเขานะครับ ผมก็มาช่วยสร้างอยู่นะครับ คือบ้านน้องมาร์คเขาได้แค่ปูปูพื้นกับเอ่อทำเสา แล้วผมก็มาสร้างต่อสร้างสระน้ำสร้างทางเข้าประมาณนี้นะครับ แล้วก็ประตูนี้ผมก็ไปหาจากไกลพ้นนู่นเลย นะครับ นี่ก็เป็นบ้านน้องมาร์คเขานะครับสระว่ายน้ำเขาอยู่ตรงนี้ มีประตู นะสระว่ายน้ำเขาออกจากแนวหวาดเสียวนิดหน่อยนะ เพราะว่าด้านล่างเป็นกระจก นะครับ เขาก็ไม่ได้คนสร้างผมสร้างเองนั่นแหละ ไอ้ของพวกนี้ผมหาเองนะ ไม่ได้โม้ นะแล้วก็ชั้นบน บ้านน้องมาเขาจะออกแนวคล้ายๆของผมหน่อยนะ แล้วก็มีชั้นบนนี่เขาน้องมาเขาทำงี้ไปเองนะ ผมก็ไม่รู้เขาทำเพื่อ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นด่านฟ้านะครับ เอาไว้ เอ่อ สังเกต monster นะของของน้องมาร์คเขานะครับ ขึ้นสิ ขึ้นไม่ได้เหรอ
ไม่รู้ว่าจะเอาไปเปล่า
แหลก นะครับเมื่อกี้โปรโปรแกรมอัดเด้งนะครับ โอ้เสียดาย อ่า diamond นี่ผมก็ไปหามาเอง นี่ไอ้พวกพวกพวก protection อะไรประมาณนี้นะครับ ผมก็ไปขุดเพชรมาเองนะผมจะบอกสูตรที่มันมีเพชรเยอะๆอ่ะ คุณไปหาใต้น้ำอ่ะจะใต้น้ำอ่ะโอกาสที่จะเห็นเพชรอ่ะเยอะที่สุดนะครับ หรือคุณจะเข้าคุณเห็นอะไรนั่นไหม นั่นแหละเป็นของที่ผมลงไปดำกับน้องมาแล้วน้องมาเขาตายผมก็เลยต้องเก็บของแต่ของตอนนั้นผมเต็ม แล้วผมก็เพิ่งรู้ว่ามัน ที พี ได้นะครับแต่ตอนนั้นตอนนั้นทำไมผม ที พี ไม่ได้วะอ๋อผมลืมปลด เปิดโหมดคำสั่งนะครับ นี่ ก็จะเห็นว่า ก็จะเห็นว่ามีอะไรประมาณนี้นะครับตอนนั้นผม เออใช้โกงนะครับก็มี Water Breathing กับ Night Vision นะครับน้องมาผมก็เลยต้องลงไปปุ๊บเอาประตูปักให้น้องมาแล้วก็ให้น้องมาเข้าไปหายใจเพื่อเอาออกซิเจนนะไม่งั้นน้องมาเขาตายแน่นอนครับ ตรงพื้นตรงนี้ผมก็มาสร้างนะเพื่อให้เดินได้สะดวกนะครับตรงนี้ใช้ใช้ที่ขุด silk touch นะครับอันนี้ อ่า ประมาณนี้นะครับ บ้านของกับบ้านน้องมาก็จะประมาณนี้ดูความ ต่างชั้นกัน เดี๋ยวน้องมัดครับไม่ต้องว่านะครับผมเดี๋ยวผมจะมาสร้างต่อให้เองนะเดี๋ยวค่อยดูเพราะว่าพรุ่งนี้ผมจะอัดไม่ค่อยได้เพราะว่าผมไป ดูงานแต่งเขานะเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ดูแล้วก็วันนี้ผมแปลอักษรให้ที่โรงเรียนผมแปลอักษรก็ ว่าจะมาถ่ายให้ดูแต่เพื่อนผม มันกวนตีน กวนมัน น่าเบื่อ นี่ น่าเบื่อมากเลย เกลียดมันด้วย เออแสงทานนี้แล้วว่ายน้ำเร็วขึ้นเยอะเลย อ่า นี่บั๊กใช่ไหม เออนั่นไงว่าบั๊ก ประตูก็ด้วยเหรอ หายบั๊กได้ยังโอเคถ้าออกไปล่ะ โอเคหายบั๊ก แล้วนะอันนี้ก็เป็นเคาน์เตอร์ทำอาหารตอนแรกผมทำตัวใช้ไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็ เอาใบไม้ปูรอบๆเลยตรงเนี้ยตั้งแต่ตรงนี้ถึงบันไดอ่ะ แล้วก็ทำไว้ก่อนน้องมาเขาบอกไม่พอเออจะ ตอนนั้นน้องมาเขาไม่ น้องมาเขาไม่ค่อยพอใจก็เลยไม่เอานะ ก็เลยให้มาสร้างนอกบ้านอย่างนี้นะครับ นี่เดี๋ยวได้ดูครับรวมๆเดี๋ยวผมจะบินขึ้นไปดู โกงแป๊บ ชบชบชบ ชบนี่บ้านผม นะผมเปิด texture pack อาจจะไม่เห็นกระจกหน่อยนะเพราะว่ามันเป็น texture pack นี่โนบ้านน้องมาร์ทเขากับบ้านผม ถ้าชอบบ้านหลังไหนก็โหวตนะครับ อันนี้ก็เป็นอองเชงนะครับ เอามาดูภาพรวม มันก็ไม่ค่อยสวยมากหรอก นี่นะครับเดี๋ยวผมจะบินให้รอบๆ สิ่งที่ผมทำมานะก็อยู่ตรงจุดนี้แล้วก็เป็นจุด นี่ จุดตรงนี้เลย นี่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  ผมว่าชุดเกราะคงไม่ลดนะ โอเค เนี่ยเราวางกล่องไว้ตรงนี้เลย แล้วมาหาจุดสร้างบ้านน้องมาร์คเขาทำตรงนู้น ตอนแรกก็ไม่เห็นน้องมาร์คเขาหรอกว่าสร้างไหนเขาก็ ก็เลยลองเดินลุตรงทะเลทรายตรงเนี้ย เห็นแล้ว ตอนแรกมันจะเป็นแบบ เยอะมาก ผมก็เสียเวลาขุดไป นะ ปวดนิ้วเลยนะ อุ๊ย มีดันอยู่ตรงนี้ น้องมาร์คขุดไปเลี้ยง อ่ะ ขุดแล้ว แล้วก็จะมี dungeon ใต้น้ำ เดี๋ยวผมจะ teleport ไปไปแป๊บหนึ่ง ผมจำได้ว่ามันผมสร้างมาแล้วนะ เออจริงจริงด้วย นี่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  อ่า ตรงนี้นะครับ อุ๊ย ว่ามีอะไรบ้างนะ ประมาณนี้ เลย นะครับ
ขอให้ผ่านการคัดตัว และเข้าไปเล่นโขนพระราชทาน
ก็ dungeon อันนี้เป็นเป็นเหมืองนะครับ ที่ตะจะต่างกับเอ่อถ้ำธรรมดานะครับ คือ dungeon พวกนี้มันจะหาเพชรได้ง่ายกว่า นะครับ ถ้ายิ่งอยู่ใต้น้ำยิ่งดีนะครับ มันหาเพชรได้ง่ายสุด นะครับ ถ้าที่ผมรู้มานะ มันง่ายหาได้ง่ายมาก ง่ายที่สุดเลยอะพูดง่ายๆ จะง่ายไปถึงไหนวะ นะตอนนี้ก็ปลูก sugar cane เอาไว้นะครับ ทาง enchant นี่ก็เข้าได้ทุกทางครับ บอกเลยของหาเองหมดนะครับ ไม่ได้โม้ครับ หรือเปล่าวะ ล้อเล่นนะ ไม่ได้โม้ ไม่ได้โม้จริงๆครับ อันนี้สร้างเองหมดเลยนะยกเว้นพื้นพื้นหญ้าตรงนี้ครับ มันเป็นน้ำครับตรงเนี้ย ผมจะทำให้มันเดินสะดวกก็เลยทำน้ำ ก็ นาทีแปดนาที นะบ้านผมก็จะประมาณนี้ นะ แล้วก็ตรงนี้มันเกาะหิมะตอนแรกนะ ตรงเนี้ย เราอะผมอะยังไม่เจอเขตที่จะหาว่าสร้างบ้านแต่เห็นว่ามันมีตรงนี้นะครับ ก็เลยมาสร้างอยู่นะแต่น้องไม้เขาก็จะเอาตรงนู้นนะครับ ก็ไม่รู้ว่าน้องไม้เขาจะเอาไปเพื่ออะไรถึงที่จะสร้างตรงนี้พื้นที่มีตั้งเยอะนะครับ อ่ากากเลยมาก็เลยสร้างบ้านเล็กกว่าเพราะตรงนั้นมันแคบหน่อยนะตรงนี้มันกว้าง เพราะตรงจุดเนี้ยยาวถึงมหาสมุทรเลยแต่ตรงน้องไม้ครับเดี๋ยวไปดู ประตูอย่าบั๊กดิ ใส่ texture pack ทีไรบั๊กทุกทีเลย เนี่ย เห็นไหม นี่ อ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูจุด เพื่อนบ้านน้องมาร์ทอะจะเอียงมาทางนี้มากก็ไม่ค่อยได้ เพราะมันจะไม่สวยน้องมาร์ทเขาจะไม่พอใจ แต่ถ้าเอียงมาทางเนี้ย มันได้แต่น้อง แต่ผมสร้างสัตว์น้ำไปแล้ว น้องมาร์ทก็บอกว่า ผมจะแก้มันจะได้ทำบ้านให้มันใหญ่ขึ้นน้องมาร์ทก็บอกไม่เอา นะเพราะฉะนั้นอย่าบ่นเข้าใจไหม โอเคน้องนะน้องมาร์ทท่านน้องมาร์ทดูคลิปนี้อย่าบ่น แล้วก็ได้ย้ายจุดแล้วนะน้องมาร์ทครับ ว่าอยู่ตรงนี้และของทุกอย่างหาเองนั่นน้องมาร์ท เอาวัวตรงเนี้ยฆ่าให้หมดเข้าใจไหม
เออเข้าไปค่ะเออ
โอเคนะ
เออ
ก็ประมาณนี้ถ้าผมจะสร้างอะไรก็ประมาณนี้นะครับ
จากพระบรมราชินีนาถ นั่นนั่น ขอเพคะ จิรดาวิหาร โรกาสให้
นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
จาก
subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก
กุมาร
็
นักนันทบุรีแต่ประโดกาสให้ในสุนทรพิทักษ์ในข้าราชการมา
ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
สัก บริหารคุณูปถัมภ์
สวัสดีครับ
ธรรมอวยคาธิราชสยามกุฎราชกุมาร สืบาท